จำไว้ว่าต้องเดินหานะครับเราเทสเราดุดันเลย
มาชมกันเลยครับคู่ชิงชนะเลิศ
ความฟิตเราดีกว่า โอเคไหม ทุกคนช่วยกัน ไอ้ข้างสนามพร้อม เล่นให้เหนื่อยเล่นให้หมดเอาให้หมดเลยนะทีนี้โอเคไหมลูก
แต่ละทีมก็มีทีเด็ดกันทั้งนั้นนะครับว่าใครจะ
ไม่ต้องออมแรง
ประสบผลสำเร็จในวันนี้ คู่ต่อไปเป็นคู่ที่สี่ของรายการ ในรุ่น ยู เก้า เป็นการพบกันระหว่างทีมลูกเจี๊ยบฟุตซอล พบกับทีม My Friend เดี๋ยว ก่อนการแข่งขันนะครับเดี๋ยวเราจะ มีพิธีเปิดการแข่งขันนะครับ ครับ ก็ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ทุกๆทีมนะครับฟุตซอลลูกเจี๊ยบนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จัดการแข่งขันสองรุ่นนะครับมีรุ่น ยู เก้า แล้วก็รุ่น ยู สิบเอ็ด นะครับ วันนี้เราประธานนะครับของเราก็ได้เข้ามาใน พิธีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปิดการแข่งขันนะครับ ผมนะครับในนามของ เอ่อผู้จัดการแข่งขันนะครับ แล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชทีมงานผู้ปกครองของลูกเจี๊ยบฟุตซอลนะครับ ขอกราบเรียนเชิญท่านนะครับ พลตำรวจตรีนะครับพงษ์สวัสดิ์หานสวัสดิ์นะครับนายกเทศมนตรีนะครับของเมืองปทุมธานีนะครับ ได้มากล่าวเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับ ครับ ขอเสียงตบมือดังๆให้กับท่าน พลตำรวจตรีพงษ์สวัสดิ์หานสวัสดิ์ด้วยนะครับผม ครับเรียนเชิญท่าน แล้วก็ทีมงานทุกคนด้วยนะครับที่
ก็
ร่วมกันนะครับ
ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมในนามของเทศบาลเมืองปทุมธานีนะครับก็รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเปิด กิจกรรมนะครับการแข่งขันฟุตซอลลูกเจี๊ยบครับในวันนี้จริงๆแล้วกิจกรรมในลักษณะนี้ทางเทศบาลเราและก็ผู้บริหาร มีความการสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับเนื่องจากว่าเห็นว่าเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์อย่างแท้จริง เป็นการทำให้เยาวชนเราเนี่ยรู้จัก ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ รู้จักมีการสร้างความรักความสามัคคีจิตใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะและก็รู้อภัยนะครับแล้วก็เชื่อว่าเมื่อกี้ได้มีโอกาสได้ชมไปคู่แรกเห็นหลายๆคนเหมือนกัน ลูกๆหลานของเรานะครับมีแววเชื่อว่าอีกหน่อยก็คงมีการไต่ระดับขึ้นไปจากระดับตรงนี้ไปเป็นระดับจังหวัดระดับภาคและเป็นระดับของประเทศสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติต่อไป นะครับก็ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ขอให้การดำเนินการจัด กิจกรรมในวันนี้ฟุตซอลลูกเจี๊ยบ FUTSAL CUP เนี่ยนะครับก็ขอให้มีความสำเร็จเป็นไปตามวัตถุที่ตั้งใจทุกประการแล้วก็ถ้ามีโอกาสในครั้งหน้าหรือกิจกรรมในลักษณะนี้ เราก็ยินดีสนับสนุนนะครับตัวผมและก็เทศบาลครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงตบมือให้กับท่านพลตำรวจตรีพงษ์สวัสดิ์หานสวัสดิ์ด้วยนะครับนายกเทศมนตรีของเรานะครับเมืองปทุมธานีนะครับ ครับ เราก็ ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับท่านที่ให้เกียรติมาครั้งนี้นะครับ
โอ้แบ่งแต้มไปนะครับนี่ครับกลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่ม
รุ่นสิบเอ็ดปีครับกำลังจะลงสนามนะครับ ตอนนี้เป็น ดาเอสดีเด่นรุ่นเก้าปีนะฮะ มาลงรุ่นสิบเอ็ดปีครั้งหนึ่งนะครับ ได้เวลาครับ จะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่นะฮะเรามาดูกันครับ
นี่ครับมาที่นี่
วันนี้รู้สึกไงฮะที่ขึ้นมาเล่นรุ่นสิบเอ็ดปี
เสียง
มั่นใจไหมวันนี้
ขาดนะตั้งแต่
แชมป์สองถ้วย
นาทีแรกยันนาทีสุดท้ายนะครับ โอ้
ทำ พิธีเปิดการแข่งขันให้กับผู้ ฟุตซอลลูกเจี๊ยบปทุมธานีนะครับ
วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ทีมนะครับมาคุยทัศนคติกับการแข่งขันแล้วก็ในส่วนของรายการที่เราจัดวันนี้นะครับเรามาดู feedback ของผู้ปกครองแล้วก็โค้ชแต่ละทีมนะครับอันนี้จะเป็นใน ส่วนของ ทีมอายุไม่เกินเก้าปีนะครับไม่เกินเก้าปีช่วงเช้านะครับช่วงบ่ายของเราก็จะมีสิบเอ็ดปีต่อแต่เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่า ช่วงเช้านี้ที่เราจัดนะครับกับผลการแข่งขันของแต่ละทีมว่าผู้ปกครองกับ โค้ชสตาฟเขาคิดเห็นกันยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันก่อนนะครับ โค้ชใหม่สวัสดีครับ ครับก็ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็
มาที่นี่
รู้สึก ยินดีนะครับที่ที่ที่ได้รับเกียรติมาสนามแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเวทีที่ว่าเด็กอ่ะได้แสดงความสามารถนะครับหลังจากว่าช่วงโควิด สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเด็กไม่ได้มีเวทีได้ออกมาโชว์ความสามารถเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเป็นเป็นการที่ดีนะครับที่ที่มีผู้สนับสนุนแล้วก็มีผู้ใหญ่เนี่ยให้ความช่วยเหลือในเรื่องการจัดการแข่งขันนะครับ ผมอ่ะ อ่าของเราเนี่ยเน้นพัฒนาเน้นพัฒนาเด็กๆ ให้ได้เล่นกันทุกคนนะครับ เพราะว่า ไม่ไม่ไม่เน้นผลงานเน้นผลสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กทุกคนเนี่ย พอเขาได้ทำการฝึกซ้อมแล้วเนี่ยนะครับเขาได้เอามาอ่าโชว์ความสามารถ เนี่ยครับคือเราเราได้เห็นแล้วว่าทักษะแต่ละคนเนี่ยเป็นเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าเด็กคนไหนได้หรือไม่ได้กลับไปปรับปรุงแก้ไขกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอขอบคุณอ่าทาง ชมรมลูกเจี๊ยบฟุตซอลคลับด้วยนะครับ ที่อ่าให้เกียรติทางลินทองฟุตซอลคลับ นะครับ ที่อ่าได้มาทำการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับก็ผลการแข่งขัน ในวันนี้เรามองไว้ยังไงบ้างครับ
ผลการแข่งขันนะครับอ่าทางทางเรา อยากเห็นพัฒนาการของเด็กๆมากกว่านะครับอาจะเข้ารอบหรือจะตกรอบไม่เป็นไรนะครับอ่าเราอยากดูพัฒนาการของเด็กๆแค่นั้นเองนะครับ จะได้ที่หนึ่งสองสามหรือสี่หรือจะตกรอบไม่เป็นไรนะครับ อย่างอย่างที่ผมบอกแหละผมอยากจะดูพัฒนาการของเด็กๆแค่นั้นเองนะครับโอเคขอบคุณครับ
แล้วอีกนิดนึงเด็กที่อยู่ในทีมเรามาจากไหนกันครับ
เด็กที่มาจากในทีมของผมเนี่ยก็จะเป็นอ่าทั้งในชุมชนลินทองแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับสัดส่วนใหญ่เลย ของเราเนี่ยจะจะเน้นพัฒนาจริง ๆ ไม่ไม่เน้นอ่าไม่เน้นผลนะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมบอกอยากจะเห็นพัฒนาการของเด็กๆนะครับ ไม่ไม่เราจะไม่ดึงตัวของผู้เล่น ทีมอื่นมาเล่น เพราะว่าเราไม่อยากไม่อยากจะให้เด็กที่เราซ้อมเนี่ยนั่งดูเด็กคนอื่นที่เราดึงมาเล่นแค่นั้นเองนะครับ โอเคขอบคุณครับ
ครับก็เป็น ทีมลินทองนะครับซึ่งเน้นการพัฒนานะครับในส่วนของเด็กในทีมนะครับสำคัญสุดนะครับก็โอกาสหน้านะครับถ้ามีการจัดทางลูกเจี๊ยบก็จะขอเชิญทางลินทอง
ได้ครับยินดียินดีครับผมยินดีมากครับ
มาอีกรอบนึงครับ โอเคครับวันนี้ขอบคุณต้นนายมาก
ครับขอบคุณครับ
ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูทีมอื่นต่อนะครับเดี๋ยวเอาทีมที่จะเข้าชิงกับลินทองก่อนเลยดีกว่านะครับก็จะเป็นในส่วนของฟุตบอยนะครับเดี๋ยวเราไปหาฟุตบอยก่อน ครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของที่พักของฟุตบอยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปถามในส่วนไอ ความรู้สึกนะครับที่มาในวันนี้นะครับแล้วก็การแข่งขันวันนี้ สวัสดีครับอาจารย์ครับ เดี๋ยว ขอสัมภาษณ์นิดนึงอาจารย์ครับวันนี้เป็นไงบ้างครับที่มาในส่วนของร่วมการแข่งขันของลูกเจี๊ยบฟุตซอลปทุมวันนี้
ก็ก็เป็นเป็นเป็นเกมที่ดีเกมนะครับหรือว่าเป็นการแข่งขันที่ที่แบบให้โอกาสเด็กๆได้ได้ได้แสดงออกทางทางด้านกีฬาครับ เอ่อถ้าจัดอย่างนี้บ่อยๆก็ดีครับแต่ว่าผมอยากให้ตรงรุ่นมากกว่าหมายถึงว่าไม่ต้องมีมาแบกครับหมายถึงว่ายูเก้าก็ยูเก้าเลย ไม่ต้องมียูสิบมาแบกอย่างนี้จะดีกว่าจะได้พัฒนาเด็กรุ่นตรงรุ่นได้ได้ได้ดีกว่านี้ครับครับผมครับการจัดการก็โอเคครับดีมากเลยครับ ดีครับขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวยังไงถ้าทัวร์นาเมนต์หน้าถ้ามีรายการจัดการแข่งขันอีกเดี๋ยวเราจะเชิญมาอีกนะครับ
ได้ครับ
ครับ
ยินดีเลยครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ ต่อไปก็เราก็จะหาในส่วนผู้ปกครองบ้างนะครับ อาจจะเป็นผู้ปกครองที่มาร่วมการแข่งขันพาเด็กๆมาในส่วนการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
อ่ะ อันนี้ผู้ปกครองและก็เป็นทีมงานสตาฟโค้ชของลาดหลุมแก้ว เอฟ ซี นะครับ ที่เป็นหนึ่งทีมที่มาร่วมการแข่งขันฟุตซอลนะครับ ลูกเจี๊ยบปทุมในครั้งนี้ อยากจะให้พูดถึงความรู้สึกรายการการแข่งขัน แล้วก็ที่เด็กเรามาเล่นวันนี้เพื่ออะไร แล้วก็ผลการแข่งขันเป็นไงบ้าง คุยร่วมๆสนุกกันเฉยๆครับ
อ๋อวันนี้ก็ได้มาดูเด็กๆเล่นนะครับว่า เอ่อแลกเปลี่ยนถ้าเอ่อการเล่นการอะไรอย่างเงี้ยครับได้ได้มาเรียนรู้ฟุตซอลเพราะยังไม่เคยได้เล่นเลย
ได้ใช่
ครับผมเด็กๆก็ มีการพัฒนาที่ดีขึ้นครับแล้วก็อะไรที่ผิดพลาดก็เดี๋ยวกลับไปแก้ไขเอาครับผม
ต้องในเพื่อพัฒนาใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับผมใช่ครับ ครับผม
แล้วผลการแข่งขันไอการจัดการแข่งขันวันนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อการจัดการแข่งขันก็ดีมากนะครับผมมีเต็นท์มีอะไรให้ผู้ปกครองได้นั่งรับชมอะไรก็ ดีครับผมเยี่ยมครับ
วันนี้เราก็รอลุ้นในรุ่นสิบเอ็ดต่อ
ครับผมเดี๋ยวช่วงบ่ายก็ลองมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับผมได้ครับ
ในช่วงบ่าย วันนี้ผลงานของรุ่นเล็กก็
ครับ
เดี๋ยวเอาไปปรับปรุงถึงจะแพ้ตกรอบแรกแต่
ครับผม ครับผมก็
ก็เป็น
โอเคครับผม
อ่า ก็ยังปรับได้นะครับ
ได้ครับก็น้องๆก็เพิ่งได้มาร่วมรวมตัวกันครับผมเดี๋ยวก็ลองไปแก้ไขอะไรที่ผิดพลาดเอา
ก็เดี๋ยวไป ใช่ใช่ อ่า โอเคครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ให้กับน้องๆในรุ่นยูเก้านะครับ รางวัล ชนะเลิศอันดับสี่นะครับได้แก่ทีม รินทองฟุตซอลคลับครับ เอาครับต่อไป อันดับสามครับได้แก่ทีมสไตรเกอร์ เอฟ ซี ครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่ทีมฟุตบอล แล้วก็ แชมป์ประจำปีนี้ในรุ่นยูเก้า ชนะเลิศได้แก่ทีมลูกเจี๊ยบฟุตซอลปทุมครับ แล้วก็มีรางวัลพิเศษนะครับในรุ่นยูเก้านะครับ นักเตะยอดเยี่ยมนะครับได้แก่ทีม ลูกเจี๊ยบฟุตซอลนะครับ ได้แก่ เด็กชายสรวิทย์เสียงบุญนะครับเจ้าพันไม้นะครับ ครับน้องยัง ห้าหกนะครับเจ้าพันไม้นี่ สองห้าห้าหกนะครับ โอเคครับขอขอบคุณอาจารย์บอยมากนะครับ ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกทีมแล้วก็สตาฟโค้ชผู้ปกครองทุกท่านนะครับในรุ่นยูเก้านะครับ โอเคครับน้องๆเชิญถ่ายรูปไปด้านนอกก่อนนะครับเดี๋ยวรุ่นพี่จะได้เล่นต่อครับโอเคครับลูก รองแชมป์นะครับในรุ่นยูสิบเอ็ดนะครับได้แก่ทีมลูกเจี๊ยบฟุตซอลนะครับโอ้โหนี่ก็ทำดีสุดแล้วนะครับ ครับเชิญยิงจุดโทษนะครับ
เอามาถ่ายรูปรวมตรงนี้ด้วยพี่เล็กพี่เล็กเล็กเล็ก
เอาครับต่อไปเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับ
ถ่ายรูปรวมตรงนี้ด้วยครับ
อันดับหนึ่งในรุ่นยูสิบเอ็ดนะครับได้แก่ทีม ไมเฟน เดี๋ยวเดี๋ยว ก็เรามาลุ้นนะครับรางวัล นักเตะยอดเยี่ยมนะครับในรุ่นยูสิบเอ็ดนะครับจะเป็นทีมไหนนะครับ นักเตะยอดเยี่ยมนะครับ เรา ให้ผู้เล่นทีม ไม่เป็น เรามาลุ้นนะครับ ว่าจะเป็นคนไหนนะครับ อ่าครับรับนักเตะยอดเยี่ยมก่อนจะได้มีส่วนเพื่อนนักเตะยอดเยี่ยมได้แก่หมายเลข หมายเลขโอ้โหลุ้นกันสองคนนะครับผมผมก็เลือกไม่ถูกระหว่างหมายเลขสิบเอ็ดกับหมายเลขสิบห้านะครับ ผลตัดสินมาเป็นหมายเลขสิบห้านะครับประการหลังนะครับโอ้
เป็นทุกอย่างของทีมเลยครับ
โอเคครับผู้รักษาประตูด้วยแล้วก็เซฟจุดโทษด้วยนะครับ
เป็นผู้รักษาประตู นักเตะแชมป์ครับ
หมายเลขสิบเอ็ดก็ไม่น่าเกลียดนะครับนี่สองคนนี่อนาคตไกลแน่นอนนะครับ
ครับทั้งสองทีมครับรวมถ่ายหน้ากล้องทั้งสองทีมเลยครับ
ครับก็วันนี้เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ